สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Fanpage เอส ซี เอส เอส และ Channel YouTube Share Dream and Smile นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตวิธีการ Hidden File และก็ Show File บน Windows สิบ กันนะครับผม เชื่อว่าพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ณ ขณะนี้นะครับอาจจะมีหลายๆ คนนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้งานร่วมกับผู้อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่โรงเรียนมหาลัย หรือว่าแม้แต่คนในครอบครัวนะครับ เราก็อาจจะมีไฟล์หรือเอกสารบางไฟล์ที่เราไม่ต้องการที่อยากจะให้คนอื่นเห็น หรือว่าเป็นเอกสารที่เป็น confidential นะครับผม เราจะมีวิธีซ่อนไฟล์หรือว่า folder เหล่านั้นบน Windows สิบ ได้อย่างไรนะครับผม แล้วก็เราต้องการที่จะแสดงผลกรณีที่เราต้องการจะเรียกมาดูได้อย่างไรนะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับผม ให้เราไปที่เครื่องหมาย Search ตรงนี้นะครับ โดยปกติถ้าเราคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ อันไหนที่เราเข้าบ่อยๆ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับผม อย่างตัวนี้จะเป็น File Explorer ตรงนี้นะครับ ที่เราจะใช้สาธิตในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นตัว File Explorer ตรงนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ในนี้นะครับ เป็นไฟล์นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น File Explorer ให้ เราคลิกซ้ายนะครับผมที่ File Explorer แล้วเราก็มาเลือก Drive นะครับ ที่เก็บเอกสารของเรา หรือว่า Drive ที่เราต้องการที่จะสร้าง folder เพื่อที่จะซ่อนไฟล์งานของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น Drive D นะครับ ผมดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วผมจะสร้าง folder มา folder หนึ่งนะครับ ตั้งชื่อ folder ว่า test hidden folder แล้วกันนะครับ ครับ หลังจากนั้นผมจะทำการซ่อน folder ตรงนี้นะครับ วิธีที่เราจะซ่อน folder นี้นะครับ ให้เราคลิกขวาที่ folder นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ property ในแท็บ general ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตัวเลือก hidden ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกหนึ่งครั้งให้เป็นเครื่องหมายถูก จากนั้นเราก็กด apply นะครับ จะสังเกตว่า folder ของผมจะหายไปแล้วนะครับ เรากดโอเค เพียงเท่านี้นะครับ ไฟล์หรือว่าเอกสารของเราที่เราต้องการที่จะไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ มันก็จะถูกซ่อนอยู่ใน Drive ไดนี้นะครับ เวลาที่คนอื่นเข้ามาใช้งานเขาก็จะมองไม่เห็นนะครับผม กรณีที่เราต้องการที่จะโชว์ออกมานะครับ ให้เราไปเลือกที่ไฟล์นะครับผม แล้วก็มาเลือก Change Folder and Search Option นะครับ คลิกซ้ายไปนะครับ แล้วก็ในแถบ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมี สาม แถบคือ General View แล้วก็ Search นะครับผมให้เรามาเลือกตรง View นะครับ ใน Advanced Setting เราจะเห็นเมนูนี้นะครับ Hidden File and Folder ในตอนนี้มัน default ไว้ที่ Don't show hidden file folder or drive นะครับผม พอมัน default ตรงนี้เมื่อเราทำการซ่อนไฟล์มันถึง มันเลยไม่แสดงผลออกมานะครับ ให้เราคลิกที่ show hidden file folder or drive นะครับ แล้วก็กด apply จะสังเกตว่า folder ที่ผมสร้างขึ้นมามันจะโชว์มาแล้วนะครับ แต่ว่าข้างหน้าก็จะเป็นจางๆนะครับ มันจะไม่เข้มเหมือนกับ folder ปกติ อันนี้ผมกดโอเคนะครับผม หลังจากนั้นถ้าหากว่าเราไม่ต้องการที่จะซ่อนแล้วนะครับ ให้เราคลิกขวาที่ folder นี้แล้วก็ property แล้วก็มาเอาตัว hidden ตัวนี้ออกนะครับ กด apply โอเค ก็จะกลับมาเป็นสีเข้มเหมือนกับ folder อื่นๆนะครับผมสำหรับ trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ ในการซ่อนไฟล์หรือว่า folder บน Windows สิบ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ลองนำไปประยุกต์กับการทำงานดูนะครับ หรือว่าการเรียนนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับทางผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ